ไปด้านในมีจังหวะยิงเรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จ โอ้โหก่อนหมดครึ่งแรกแล้ว super sub ครับ
สัมผัสแรกเลยละครับแทบจะเป็นสัมผัสแรกแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนยิงเข้าไปแล้วเจ้าตัวเจ็บครับโอ้เจ็บแถวลิ้นปี่เนี่ยครับเจ็บอยู่ครับ จุกครับจังหวะยิงแล้ว มีบวกมีปั๊มแต่กลับมาได้โอ้อดิศักดิ์ลงมาได้เรื่องเลยครับ
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله سبحانه وتعالى سمع الله الله سبحانه سبحانك الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحانك سبحانك الله بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر سبحانك سمع الله أكبر سبحانك لا لا سبحانك الله تعالى لا السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
มีระยะดีมีระยะดีครับแหวกมาได้แล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ไทยเราปล่อยให้เขาลากเข้ามายิงครับ